รวบรวมวินัยของภิกษุณีไว้เป็นหมวดหมวด ต่อจากนั้นพระเถระทั้งหลาย ได้กล่าวถึงภิกขุณีวิภังค์ วงเล็บวินัยของภิกษุณีสามร้อยสิบเอ็ดข้อซึ่งมากกว่าภิกษุ แปดสิบสี่ข้อ ภิกษุณี ภิกษุณีคือมาตุคามวงเล็บผู้หญิง ที่ได้อุปสมบทแล้วในพระพุทธศาสนา ครั้งนั้นพระนางมหาประชาบดีโคตมี พระมาตุฉา วงเล็บน้าของพระศาสดา ซึ่งเป็นพระมารดาเลี้ยง คอยอภิบาลดูแลเจ้าชายสิทธัตถะ ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงปรารถนาจะอุปสมบทเป็นภิกษุณี ได้ทูลขอพระพุทธานุญาตออกบวชในพระธรรมวินัย พระพุทธองค์ได้ตรัสห้ามถึงสามครั้ง ต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปยังเมืองเวสาลี ประทับที่กุฎาคารศาลาป่ามหาวัน พระนางมหาประชาบดีโคตมี ไม่ละความพยายาม ถึงกับปลงผม นุ่งห่มผ้ากาสายะเอง ออกเดินทางพร้อมด้วยเจ้าหญิงศากยะ จำนวนห้าร้อยนาง เมื่อมาถึงยังเมืองเวสาลี ได้ยืนกันแสงอยู่ที่ซุ้มประตูนอกกุฎาคารศาลา พระบาทบวมพระวรกายเปื้อเปื้อนธุลี ท่านพระอานนท์มาพบเข้า สอบถามทราบความแล้ว จึงช่วยไปกราบทูลขอพระพุทธานุญาตให้ แต่ก็ถูกพระพุทธองค์ตรัสห้ามอีกถึงสามครั้ง ภายหลังท่านพระอานนท์กราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มาตุคามผู้บวชแล้ว มีทางจะบรรลุธรรมพิเศษได้หรือ พระพุทธองค์ตรัสว่าอาจอยู่ ท่านพระอานนท์จึงทูลขอเพื่อทรงอนุญาตอุปสมบทแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมีเป็นภิกษุณี ทรงอนุญาตให้พระนางมหาประชาบดีโคตมีอุปสมบทเป็นภิกษุณี โดยวางเงื่อนไข ให้พระนางรับครุธรรมแปดประการ พระนางยอมรับครุธรรมแปดประการนั้น จึงได้เป็นภิกษุณีพระองค์แรกในพระพุทธศาสนา ครุธรรมแปดประการ ครุธรรมแปดประการมีดังนี้ หนึ่ง ภิกษุณีอุปสมบทแล้วได้หนึ่งร้อยพรรษา ต้องทำการกราบไหว้การต้อนรับอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่ภิกษุ แม้ผู้อุปสมบทแล้วในวันนั้น สอง ภิกษุณีไม่พึงอยู่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุ สาม ภิกษุณีต้องหวังธรรมสองประการ คือ การถามอุโบสถ และการไปรับโอวาทจากภิกษุสงฆ์ทุกกึ่งเดือน สี่ ภิกษุณีผู้จำพรรษาแล้ว ต้องปวารณาในสงฆ์ทั้งสองฝ่าย ห้า ภิกษุณีล่วงละเมิดครุธรรมคือสังฆาทิเศษแล้ว ต้องประพฤติปัคคมานัตในสงฆ์สองฝ่าย หก ภิกษุณีต้องแสวงหาอุปสัมปทาในสงฆ์สองฝ่าย ให้แก่สิกขมนาผู้ศึกษาสิกขาในธรรมหกประการที่ครบสองปีแล้ว เจ็ด ภิกษุณีไม่พึงด่า ไม่พึงบริภาษภิกษุ โดยปริยายอย่างใดอย่างหนึ่ง แปด ห้ามภิกษุณีสอนธรรมภิกษุ ให้ภิกษุสอนธรรมภิกษุณีได้ จากนั้นทรงอนุญาตให้ภิกษุสงฆ์อุปสมบทพวกนางสากิยานีผู้เป็นบริวารของพระนางมหาประชาบดีโคตมี ด้วยยติจตุถกรรม อย่างเดียวกับการอุปสมบทภิกษุ นอกจากผู้ที่ได้บวชรุ่นแรก ผู้บวชรุ่นหลังต่อมาต้องเป็นสามเณรีก่อน และรักษาศีลสิบเหมือนสามเณร เมื่อเป็นสามเณรีมาจนถึงอายุครบสิบแปดปีหรือเกินสิบแปดปีแล้ว ก็ขอเป็นสิกขมนาได้ การเป็นสิกขมนานั้นต้องถือเคร่งครัดสมบูรณ์ที่สุดในศีลหกข้อ คือตั้งแต่ศีลข้อหนึ่งถึงศีลข้อหก ตลอดเวลาสองปี ในระหว่างสองปีนี้ ถ้าผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งต้องรับศีลใหม่ และต้องตั้งต้นเป็นสิกขมานาใหม่ การขอสิกขมานาต้องขอจากภิกษุณี การขออุปสมบทเป็นภิกษุณี ต้องมีอุปัชฌาย์เหมือนภิกษุ แต่ไม่เรียกว่าอุปัชฌาย์เรียกว่าปวัตตินี ภิกษุณีที่จะเป็นปวัตตินีได้ จะต้องได้บวชครบสิบสองพรรษาแล้ว และได้รับแต่งตั้งในที่ประชุมสงฆ์ด้วย พวกสตรีเข้ามาขออุปสมบท จะถูกซักถามข้อบกพร่อง รวมทั้งต้องถูกถามด้วยว่าได้รับอนุญาตจากสามีแล้ว วงเล็บในกรณีที่มีสามีมาก่อน ต่อจากนั้นจึงเข้าพิธียติจตุถกรรม แต่ยังไม่ต้องรับอนุศาสน์ การรับอนุศาสน์ จะทำต่อเมื่อได้รับอุปสมบทจากภิกษุสงฆ์อีกชั้นหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่าการบวชเป็นภิกษุณี ต้องได้รับอุปสมบทในสงฆ์สองฝ่าย คือ ต้องได้อุปสมบทในภิกษุณีสงฆ์ก่อน แล้วจึงมารับอุปสมบทในภิกษุสงฆ์อีกชั้นหนึ่ง วิธีรับอุปสมบทในภิกษุสงฆ์นั้น ภิกษุณีต้องพาไป แต่ไม่เปลี่ยนอุปัชฌาย์ คือใช้ปวัตตินีคนเก่านั่นเอง โดยไม่ต้องซักถาม เพราะซักถามกันมาเรียบร้อยแล้ว เข้าพิธียติจตุถกรรม ในภิกษุสงฆ์ เมื่อเสร็จพิธีสตรีผู้นั้นก็เป็นภิกษุณีอย่างสมบูรณ์ เหลือแต่การรับอนุศาสน์ ซึ่งเป็นหน้าที่ของภิกษุณี อนุศาสน์สำหรับภิกษุณี อนุศาสน์สำหรับภิกษุณีนั้นมากกว่าของภิกษุคือ ภิกษุมีแปดข้อ ภิกษุณีมีสิบเอ็ดข้อ ในแปดข้อของภิกษุนั้น ตอนต้นเป็นนิสัยสี่ ตอนหลังเป็นข้อห้ามเด็ดขาดสี่ข้อ ส่วนภิกษุณีได้รับยกเว้นไม่ต้องอยู่โคนไม้ เพราะมีพุทธบัญญัติห้ามภิกษุณีอยู่ป่า ฉะนั้นเรื่องนิสัยของภิกษุณีจึงลดลงไปข้อหนึ่ง เหลือเพียงสามข้อ แต่ข้อห้ามเด็ดขาด ซึ่งถือเป็นปาราชิกของภิกษุณีมีเพิ่มขึ้นอีกสี่ข้อ คือ นอกจากห้ามเสพเมถุนธรรม ห้ามลักทรัพย์ ห้ามฆ่ามนุษย์ ห้ามอวดอุตริมนุสธรรม เหมือนภิกษุแล้ว ยังเพิ่มข้อเหล่านี้ต่อไปอีก ซึ่งถ้าทำผิดข้อใดข้อหนึ่งเข้า ก็นับเป็นปาราชิกของภิกษุณี คือ ห้า ยอมให้บุรุษจับต้องร่างกายของตน ตั้งแต่อกลงไปถึงเข่า ด้วยความกำหนัดยินดี หก รู้ว่ามีภิกษุณีต้องปาราชิก ปิดความเสีย ไม่เป็นโจทย์ ฟ้องขึ้นเอง ถือว่าตนเองเป็นปาราชิกด้วย เจ็ด เกี่ยวข้องคบหา เข้าเป็นพวกกับภิกษุที่สงฆ์ขับไล่แล้ว แปด จับต้องตัวบุรุษด้วยความกำหนัดยินดี แม้แต่จับชายผ้าที่เขานุ่งห่ม ยืนหรือพูดกับบุรุษด้วยความกำหนัดยินดี ไปสู่ที่ที่นัดหมาย หรือยินดีที่บุรุษมาสู่ที่นัดหมาย เข้าสู่ที่กำบัง หรือทอดกายให้แก่บุรุษ ก็เป็นปาราชิกทันที ข้อบังคับสำหรับภิกษุณี ข้อบังคับสำหรับภิกษุณีมีอยู่อีก คือ หนึ่ง กุลธิดาผู้มีศรัทธาจะเป็นภิกษุณี ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สอง ภิกษุณีต้องประพฤติตามครุธรรมแปดประการตลอดชีวิต สาม ภิกษุณีต้องสังฆาทิเสสแล้ว ต้องอยู่ปริวาสกรรม สิบห้า วันในสงฆ์สองฝ่าย สี่ เมื่อเกิดข้อพิพาทขึ้นในภิกษุณีสงฆ์ ต้องให้ภิกษุสงฆ์เป็นผู้วินิจฉัย ส่วนการที่จะลงโทษอย่างหนึ่งอย่างใด ให้ภิกษุณีสงฆ์ไปจัดการเอง ห้า ภิกษุณีที่เป็นอุปัชฌาย์ ที่จะให้การอุปสมบทต้องมีพรรษาอย่างน้อย สิบสอง พรรษา ให้อุปสมบทได้ปีละหนึ่งรูป และต้องเว้นหนึ่งปีจึงจะให้อุปสมบทได้อีก หก ภิกษุณีมีบริขารสิบอย่างเหมือนกับภิกษุแปดอย่าง เพิ่มอีกสองอย่างคือ ผ้ารัดอกกับผ้าผัดสงน้ำ เจ็ด ภิกษุณีลาสิกขาแล้วไม่สามารถกลับมาอุปสมบทได้อีก วินัยของภิกษุณีนั้นทรงบัญญัติโดยกวดขัน สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงสงสัยว่า ภิกษุณีนั้นอาจสิ้นสูญไปตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เพราะในตอนทรงปรินิพพาน ไม่มีเรื่องราวกล่าวถึงภิกษุณีเลย ส่วนเรื่องที่กล่าวถึงภิกษุณีในตอนหลัง เช่น พระนันทเถรี พระคณิษฐาของพระเจ้ากาลาโศก และพระสังฆมิตาเถรี พระธิดาของพระเจ้าอโศกมหาราชนั้น สมเด็จพระมหาสมณเจ้าทรงตั้งข้อสงสัยไว้เป็นอันมาก ครั้นท่านพระมหากัสสปะ ได้ถามวินัยปิฎกทั้งหมด ท่านพระอุบาลีก็ได้วิสัชนาแล้ว ในที่สุดแห่งการปุจฉาและวิสัชนา พระอรหันต์ห้าร้อยองค์ ก็ได้ทำคณะสาธยาย วงเล็บ สวดสาธยายเป็นคณะ ในเวลาที่พระอรหันต์ทั้งหลายเริ่มสวดพร้อมกัน แผ่นดินใหญ่ ได้ไหวจนถึงน้ำรองแผ่นดิน ซึ่งเป็นเหมือนให้สาธุการ ในอวสานแห่งการสังคายนาพระวินัย ท่านพระอุบาลีก็ลงจากธรรมาสน์ ไหว้พวกภิกษุผู้แก่พรรษากว่า แล้วนั่งบนอาสนะของท่าน จากนั้นจึงเริ่มสังคายนาพระสูตรต่อไป ท่านพระอุบาลีนำพระวินัยปิฎกสืบต่อมา พระวินัยปิฎกนี้ ท่านพระอุบาลีทรงจำไว้ต่อพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าในเบื้องต้น และภิกษุทั้งหลายทรงจำไว้ต่อจากท่านพระอุบาลีนั้น สำนักท่านพระอุบาลีนั้นมีลำดับพระเถราจารย์ดังต่อไปนี้ ท่านพระอุบาลีเล่าเรียนมาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านพระทาสกะ เล่าเรียนมาในสำนักของท่านพระอุบาลี ผู้เป็นอุปัชฌายะ ท่านพระโสนกะ เล่าเรียนมาในสำนักของท่านพระทาสกะผู้เป็นอุปัชฌายะ ท่านพระสิกขวะ เล่าเรียนมาในสำนักของท่านพระโสนกะ ผู้เป็นอุปัชฌายะ ท่านพระโมคคัลลีบุตร เล่าเรียนมาในสำนักของท่านพระสิกขวะ ผู้เป็นอุปัชฌายะ และท่านพระโมคคัลลีบุตรนี้เองที่เป็นผู้กระทำตติยสังคายนา วงเล็บการสังคายนาครั้งที่สามในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ที่อโศการาม กรุงปาตรีบุตร ประเทศอินเดียในพ.ศ. สองร้อยสามสิบสี่ ท่านพระอุบาลีนิพพาน ท่านพระอุบาลีเถระ ได้บรรลุพระอรหัตผลอันเป็นประโยชน์สูงสุดของตนแล้ว ได้ทำหน้าที่ของพระสงฆ์ ผู้ดำรงพระพุทธศาสนา หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ได้กล่าวว่า ท่านพระอุบาลีเถระ มาสร้างวัดที่ถ้ำผาบิ้ง วังสะพุงเมืองเลย สั่งสอนชนทั้งหลายในสถานที่แห่งนี้ จนวาระสุดท้ายแห่งสังขาร และได้นิพพานในพ.ศ. สี่